วิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยไทย7สีมวยไทย 7 SD ครับประจำวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 SD เวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.นะครับก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับขอขอบคุณรูปภาพสวยๆครับจากเพจหมัดมวยครับสำหรับคู่ที่1นะครับก็ตามโปรแกรมนะครับในเพจหมัดมวยจะเป็นเดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงพบกับสไนเปอร์ โกดิตะมวยไทยนะครับถ้าตาม นะครับในใบของมวยไทย7สีก็จะเป็นเดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงพบกับศิลาชัยดาบชานกองปราบนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นเพชรบางโทง ส.เดชพันธ์พบกับขุนพล ช้างบ้านราชนะครับในเวทในพิกัด126ปอนด์คู่ที่3นะครับเป็นเดชพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับไก่ทองพียูผ้าใบในเวท125ปอนด์คู่เอกนะครับเป็นวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีพบกับฤทธิเดชเกียรติ พบกับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเอาไปว่ากันที่คู่ที่1เลยนะครับก็สำหรับคู่ที่1ขอยึดตามเพจหมัดมวยก่อนนะครับเพราะว่าคิดว่า น่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับน่าจะทางฝั่งของศิลาชัยดับชันกองปราบน่าจะไม่พร้อมนะครับก็คงเป็นสไนเปอร์โกดิตะมวยไทยโกดิตะมวยไทยนะครับมาเข้าเวรแทน ถ้าหากว่า นะครับคู่นี้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่า นะครับดูคู่มวยผิดก็เดี๋ยววิเคราะห์วิจารณ์เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคู่ที่1เอาเป็นเดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงนะครับเป็นมวยในรายการเดิมๆนะครับจะพบกับทางฝั่งของฟิวพดุงชัยมวยไทยนะครับก็มาปรับเปลี่ยนเป็นทางฝั่งของ ศิลาชัยดาบชันกองปราบล่าสุดน่าจะเป็นสไนเปอร์โกริตะมวยไทยนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะชกกันในเวทในพิกัด101ปอนด์นะครับ เดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงนะครับจากสายศึก นะครับฟากฝั่ง นะครับของศึกเจ้ามวยไทยฟากฝั่งของศึกมวยไทยพันธมิตร พูดง่ายๆก็คือทางฝั่งของกลุ่มพลังใหม่ครับ เดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงครับ15 ปีนะครับ167เซนติเมตรนะครับเอาเป็นมวยจากจังหวัดตรังนะครับชกมาประมาณ 30-40 ครั้งนะครับ ชกมาน้อยนะครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องนะครับปัจจุบันมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับน้ำหนักปล่อยๆ48 กิโลกรัมก็เป็นมวยขวาฝีมือประเภทเปิดเกมนะครับสาดแข้งแทงแหลมบู๊ดุดันนะครับฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงนะครับทายาทของไอตาดุนะครับเดชดำรง ส.อำนวยสิริโชค ฟอร์มการชกใน3ไฟหลังชกที่ศึกเจ้ามวยไทยล้วนๆนะครับก็ชกกลางวันนะครับก็มีชนะคะแนนด้านคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม มีชนะคะแนนด้านเหนือพยัคฆ์ พุทธประชาชื่นล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่3ทางฝั่งของ พันโท นะครับ สิทธิ์คุณต้อมทีเค อะไหล่ยนต์มาล่าสุดครับส่วนฝักฝั่งมุมน้ำเงินวันนี้ครับเป็นสไนเปอร์กระเป๋าลิงกี้เป็นรุ่นพี่นะครับ19 ปี 162 เซนติเมตรครับจากชัยภูมิ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า60 ครั้งนะครับชื่อดีชื่อ นะครับหรือว่าประสบการณ์มวยดีกว่านะครับฝีมือมวยนะครับเป็นมวยฝีมือ ซ้อมอยู่ที่ทีมงานผู้จัดกับทีมงานเกียรติเพชร น้ำหนักปล่อยๆ48 กิโลกรัมครับเท่ากันครับน้ำหนักปล่อยๆเอาเป็นมวยฝีมือเหมือนกันครับครบเครื่องดักเตะดักต่อยนะครับสาดแข้งสาดเข่า ก็อาศัยจังหวะ2หลักเหลี่ยมเชิงมวยนะครับวันนี้กระดูกประสบการณ์มวยดีกว่านะครับสำหรับสไนเปอร์ ฟอร์มการชกใน3ไฟหลังครับก็มีแพ้น็อกยกที่3นั่นศิลาชัย ดาบชาญกองปราบนะครับก็มี ชนะคะแนนนั่นเพชรชัยนาทนะครับเทิงเพชรสีทองล่าสุดชนะคะแนนนั่นทานศิลาเพชรภูผาครับ สำหรับคู่นี้ก็เป็นฝีมือปะทะฝีมือนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึง เหลี่ยมตัวนะครับจังหวะก่อนจากเนี่ยผมว่าสไนเปอร์น่าจะนะครับสู้ได้นะครับเบื้องต้นคู่นี้นะครับออกลองไปที่สไนเปอร์โกริตะมวยไทยครับ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นเพชรบางธงส.เดชะพันธ์พบกับขุนพลช้างบ้านราชในเวทในพิกัด126 ปอนด์นะครับดูที่ ฝักฝั่งมุมแดงครับเพชรบางธงส.เดชะพันธ์ก็เป็นมวย18 ปีนะครับ165 เซนติเมตรครับจากสงขลาชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า50 ครั้งนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าเป็นมวยเปิดเกมเป็นมวยเดิน ครับประเภทเดินเปิดเกมแต่ว่าความชัดเจนในการออกอาวุธนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่หนักยังไม่แรง เอาเป็นก็ซ้อมที่ค่ายมวยส.เดชะพันธ์ครับน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลกรัมเอาเป็นมวยเปิดเกมนะครับประเภทเปิดเกมเดินเข้าหาคู่ชกนะครับ อาศัยจังหวะวงใน สำหรับคู่2นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของเพชรบางธงพบกับขุนพล บ้านช้างราชนะครับเพชรบางธงก็เป็นมวยเปิดเกมนะครับส่วนขุนพลก็เป็นมวยเปิดเกมเหมือนกันเพชรบางธงเป็นมวยขวาประเภทเข่าล้วนๆนะครับส่วนขุนพลประเภทซ้ายครับมีออกแข้งซ้ายฉากออกนะครับถือว่าเดินหน้าถอยเป็นครับสำหรับขุนพลส่วนเพชรบางธงเนี่ยวันนี้ก็ได้เรื่องของ นะครับค่ายมวยในการฟิตซ้อมนะครับว่าส.เดชะพันธ์เนี่ยเขาคงแก้ทางมวยมาค่อนข้างดีนะครับเบื้องต้นคู่นี้ผมออกไปที่เพชรบางธงนะครับมองว่าถึงแม้ว่าอาวุธมวยจะยังไม่ชัดเจน ครับความหนักแรงเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึง นะครับการแก้เกมบรรยากาศเสียงเชียร์หรือว่าการทำมวยความน่าเชื่อถือเนี่ยผมว่าส.เดชะพันธ์จะน่าเชื่อถือกว่านะครับออกไปที่ความน่าเชื่อถือครับคู่นี้ออกไปที่เพชรบางธงส.เดชะพันธ์ครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกครับเป็นการพบกันระหว่างเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับไก่ทองพียูผ้าใบ ในเวทในพิกัด 125 ปอนด์โอ้โหคู่นี้ถ้าเราดูคู่มวย นะครับเราจะเห็นเลยว่า ใครที่ปะทะกับเด่นพยัคฆ์นี่โหชั่วโมงนี้เด่นพยัคฆ์ก็ แรงเหลือเกินนะครับมีโอกาสเจ็บตัวมีโอกาสบาดเจ็บได้เลยนะครับวันนี้ครับทางฝั่งของ ทีมงานแปะมินบุรีนะครับก็ส่งไก่ทองนะครับมาขึ้นปะทะฝีมือด้วยนะครับซึ่งชั่วโมงหนึ่งช่วงหนึ่งไก่ทองนี่ก็ถือว่าเป็นมวยที่น่าติดตามน่าลุ้นนะครับเป็นมวยตัวเล็กแต่ว่าหัวใจใหญ่แต่ว่าช่วงหลังๆนะครับฟอร์มก็เริ่มหายไปนะครับสำหรับทางฝั่งของไก่ทองก็ วันนี้ครับมาปะทะฝีมือกับทางฝั่งของเด่นพยัคฆ์เลยโหคู่นี้ น่าเป็นห่วงทางฝั่งของไก่ทองเหมือนกันนะครับเอามาที่ดูกันที่ฝั่งแดงก่อนนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล22 ปี 170 เซนติเมตรครับจากอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า100 ครั้งเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือนะครับปัจจุบันนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับน้ำหนักปล่อยๆ61 กิโลกรัม คือจริงๆในความคิดเห็นของผมนี่ผมคิดว่าทางฝั่งของเด่นพยัคฆ์นี่ควรจะ ทาบชั้นหรือว่าขึ้นชั้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ จริงๆนี่ ผู้จัดก็ยังเอาทางฝั่งของ เด่นพยัคฆ์นะครับมาเก็บฟอร์มทำฟอร์มอยู่ผมคิดว่าน่าจะไต่ระดับของทางฝั่งของเด่นพยัคฆ์ขึ้นไปเจอมวยที่เกรดสูงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับอันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือนะครับประเภทออกได้หนักออกได้แรงนะครับจริงๆนี่เป็นมวยที่ออกอาวุธแรงมากนะสำหรับผมเด่นพยัคฆ์คล้ายๆกับขุนศึกเล็กนะผมว่าอาจจะออกไม่ได้แรงมากนะแต่สำหรับขุนศึกเล็กแต่เวลาคู่ต่อสู้โดนนี่เวลา เจอจุดที่เจ็บๆนี่โอ้โหลำหนัก ลำแรงๆนี่เหนื่อยครับเจอกับเด่นพยัคฆ์ชั่วโมงนี้บอกได้เลยว่ามั่นใจเหลือเกินนะครับส่วนตัวมองว่าน่าจะปล่อยน่าจะให้ไปทาบชั้นกับนักมวยที่เกรดสูงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวครับ ในฟอร์มการชก3ไฟหลังก็มีชนะน็อกยกที่3นั่นพรพิทักษ์ส.โชคมีชัย ชนะคะแนนทางด้านตะวันฉาย VK เขาใหญ่ล่าสุดชนะน็อกยกที่5นะครับได้จังหวะเตะก้านคอหรือเปล่าหรือศอกกลับนี่แหละนะครับวันนั้นก็ชนะน็อกทางฝั่งของเพชรตาปีพียูผ้าใบนะครับเพื่อนร่วมค่าย ของทางฝั่งไก่ทองจริงๆในเพชรตาปีนี่เกรดดีกว่าไก่ทองอีกนะครับแต่วันนี้ผู้จัดเอา เกรดต่ำกว่าทางฝั่งของเพชรตาปีอีกมาเจอกับทางฝั่งของเด่นพยัคฆ์ก็คิดเอานะครับคิดดูนะครับแฟนคลับแฟนมวยครับว่าผลการชกมันจะออกมายังไงถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มมันแรงนี่แหละนะครับทางฝั่งของเด่นพยัคฆ์ สมควรที่จะขึ้นนะครับไปทาบชั้นแล้วนะครับในความคิดเห็นของผม พูดง่ายๆว่าฟอร์มการชกหนีไฟล่าสุดที่แพ้ก็คือแพ้น็อกยกที่2ด้านเพชรดีลาเอ็มยูเดนวันนั้นนะครับชกในมวยรอบปูนเสือนะครับโดนฟันศอกหลังจากนั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ7ไฟหลังชนะมารวดเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มแรงอาวุธหนักแรงนอกได้ในมีครับ ส่วนน้ำเงินวันนี้เป็นไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ช่วงหนึ่งไก่ทองนี่เป็นมวยที่น่าจับตามากๆนะครับเพราะว่าเป็นมวยตัวเล็กแต่ว่าหัวใจใหญ่นะครับสามารถ เบียดแซงชนะช่วงในท้ายได้ตลอดนะครับก็20 ปีนะครับ170เซนติเมตรครับจากสุราษฎร์ธานีชกมาแล้วก็50 ครั้ง เป็นอย่างต่ำนะครับกระดูกมวยเป็นรองนะครับชื่อมวยเอาเป็นรองทุกอย่างครับวันนี้บอกได้เลย ครับปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์แต่ว่าหมัดมวยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับน้ำหนักปล่อยๆ59กิโลกรัมน้อยกว่าผู้ชก2กิโลกรัมไก่ทองก็เป็นมวยครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นแต่ว่าช้านะครับเป็นมวยที่คิดนานยิ่งเจอมวยเกียรติดีๆเนี่ยยิ่งคิดนานนะครับเป็นมวยที่จริงๆเนี่ยฝีมือดีแต่คิดนานนะครับก็จะออกอาวุธได้นี่โอ้โหใช้เวลานานเกินไปครับ ฟอร์มการชกในไฟล่าใน3ไฟหลังครับก็มีแพ้คะแนนด้านจอมโหดวอลลุชาแพ้คะแนนด้านพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ล่าสุดเพิ่งมาเก็บฟอร์มชนะทางฝั่งของนิติกรสวนน้ำทางคีรีมาได้นะครับพูดง่ายๆว่าฟอร์มนี้ หลังๆนี้ แพ้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับจริงๆนี่ผมว่าฟอร์มวันนี้นี่ยังไม่น่าควรเจอกับเด่นพยัคฆ์เลยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดเนาะนะครับวันมวยมันก็มีแพ้มีชนะกันได้ครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับไก่ทองพียูผ้าใบคู่นี้ผมมองว่าเด่นพยัคฆ์วันนี้ได้ทั้งนอกได้ทั้งใน ครับดูดีกว่าทุกอย่างครับวันนี้เป็นต่อทุกอย่างนะครับถ้าจะแพ้ก็คือแพ้พลิกนะครับคือถ้าชนะไฟนี้ผมว่าสมควรจะให้เขาขึ้นเวทขึ้นระดับหรือว่าไต่เกรดแต่ระดับไปเจอพวก เกรดดีๆกว่านี้หน่อยนะครับเบื้องต้นคู่นี้ออกชอบที่หน้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะชนะขาดลอยนะครับไม่ก็ชนะน็อกไปเลยนะครับถ้ามีผิดพลาดก็อาจจะ แพ้น็อกหรือว่าแพ้คะแนนอาจจะเป็นเพราะการโดนหมัดโดนศอกอะไรแบบนี้นี่แต่ถ้าเอา 70% ขึ้นนี่ผมว่าเด่นพยัคฆ์ชนะได้ครับไก่ทองวันนี้สู้ยากครับ เดินทางมาถึงคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกในการเป็นการพบกันระหว่างวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีพบกับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อหลวงต้ม หรือว่าฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ คู่นี้ก็เคยชกกันมา เป็นทางฝั่งของฤทธิเดชเคยชนะคะแนนมานะครับ วันนั้น ทางฝั่งของวุฒิกร เป็นตัวถอยนะครับแต่ว่าฤทธิเดชได้จังหวะต่อยหมัดยกที่3นะครับทำให้ คุมเกมในยกที่4ก็ชนะคะแนนไปแบบขาดลอยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น สายอีกสายหนึ่งน่าจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มนี้จะเป็นผู้ชนะของกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะได้ขึ้นชิงแชมป์122 ปอนด์ของช่อง7สีส่วนอีกคู่หนึ่งกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นทางฝั่งของเพชรสยามกับโปเยนะครับหรือไม่ผู้จัดก็คงมองทางฝั่งของปีใหม่เอราวัณไว้ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับแต่ ผู้ชนะคู่นี้มีโอกาสสูงที่จะได้ขึ้น ชิงแชมป์ว่างนะครับ122 ปอนด์ถ้าเป็นฤทธิเดชชนะนี่โอ้ยิ่ง ความเหมาะสมสูงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฤทธิเดชเนี่ยฟอร์มแรงกว่าทางฝั่งของวุฒิกรนะครับวุฒิกรเนี่ยฟอร์ม drop ลงไปครับ มาดูกันที่ฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีครับแชมป์118 ปอนด์ช่อง7สี120 ปีครับ170 เซนติเมตรครับจากกระบี่ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า100 ครั้งนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับแต่ก่อนนะเป็นมวยเข่าครับสมัยชกมวยรอบปูนเสือเป็นมวยเข่าทรงไม่แข็งแรงแต่พอมาปรับเป็นมวยฝีมือเนี่ยโหเป็นมวยชกยากอีกคนหนึ่งเลย ซ้อมที่ค่ายมวยสวนน้ำธารคีรีนะครับจังหวัดกระบี่ถือว่ามีจุดเด่นในเรื่องของการแก้เกมนะครับค่ายมวยนี้ผมยอมรับเลยว่าการแก้เกมนี่แก้เกมได้ดีมาก เอาเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับน้ำหนักปล่อยๆ61 กิโลกรัม ก็ถ้าเป็นยกต้นๆนี่ก็มีเดินเข้าหาคู่ชกบ้างนะครับถ้าว่าได้เปรียบแล้วก็ค่อยไปคุมเกมนะครับมีแข้งขวาที่เตะได้ค่อนข้างแม่นนะครับความแรงไม่เท่าไหร่นะครับเอาเป็นมวยคลาสสิกนะครับออกน้อยแต่ว่าออกเน้นๆนะครับมีเหลี่ยมตัวมีทรงมวยมีศาสตร์มีศิลป์ในการออกนะครับไม่ใช่ประเภทมาตุ้มตามตุ้มตามแบบเร่งๆหรือว่าแบบหนักแรงนะครับ ฟอร์มการชกใน3ไฟหลังนะครับ ในไฟที่ชกกับราชเดชนี่ไม่มีการตัดสินนะครับกรรมการไล่ลงทั้งคู่หลังจากนั้นก็มาแพ้คะแนนนั่นฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ล่าสุดก็มาแพ้คะแนนนั่นดอกไม้ป่าท็อป แฟรี่ยิมนะครับมาล่าสุด ส่วนมุมน้ำเงินครับเป็นฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้ม 21 ปีนะครับรุ่นพี่ 165 เซนติเมตรนะครับส่วนสูงนี่เสียเปรียบ จากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัด บุรีรัมย์นะครับชกมาแล้วก็100 ครั้งเหมือนกันนั่นแหละนะครับไม่ต่ำกว่า100 ครั้งหรอกครับเพราะว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่ฤทธิเดชในชื่อเขาขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่กับทีมงาน วออุรชานะครับเกียรติทรงฤทธิ์ น้ำหนักปล่อยๆ60 กิโลกรัมนะครับเอาเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือแต่ว่า 2-3 ไฟหลังที่ติดตามฤทธิเดชนี่คือเขาเอาหมัดมาสู้เลยนะครับร่างกายดีมากยก3นี่เปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกเอาซะคู่ชกไปแทบไม่เป็นนะครับก็ทำให้พลิกเกมพลิกสถานการณ์ชนะเข้าป้ายมาตลอดนะครับถือว่า เป็นมวยฝีมือได้นะครับเดินได้ถอยเป็นนะครับชกไฟนี้นี่ก็คงจะมาเปิดเกมเลยแหละผมว่า ฟอร์มการชกใน3ไฟหลัง มีแพ้คะแนนด้านเพชรสมานสสมานกาเมนนะครับมีชนะคะแนนด้านฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นขาดลอยนะครับที่ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยล่าสุดนะครับแพ้ชนะคะแนนด้านวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีครับถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงเลยครับคู่นี้นะครับวุฒิกรก็เป็นมวยฝีมือฤทธิเดชก็เป็นมวยฝีมือแต่ว่าชกกันมาไฟล่าสุดนะครับ แข้งซ้ายของฤทธิเดชนี่จะได้เปรียบแข้งขวาของวุฒิกรนะครับทางมวยดีกว่าครับ คู่นี้มองว่าวันนี้ฤทธิเดชน่าจะมา เปิดเกมต่อยหมัดเลยนะครับยก4ก็คงมาคุมป้าย วางแผนการชกคล้ายๆกับไฟที่ผ่านมาส่วนวุฒิกรวันนี้ผมว่าไฟนี้ก็คงไม่ถอยมากนะครับวางแผนมาสู้เช่นกันครับแต่ว่าคู่นี้เบื้องต้นยังออกชอบที่ฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมองว่า ฟอร์มดีกว่าและก็ความมั่นใจก็ดีกว่านะครับถ้าไปเจอกับเพชรสยามผมว่าเหมาะสมนะครับออกชอบที่นั่นฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ครับ